ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้านะครับโยชูวาบทที่สิบสามนะครับ มี สามสิบสามข้อนะครับวันนี้ก็คือหัวข้อ ที่ผมตั้งชื่อว่ารางวัลแห่งชัยชนะนะครับ พี่น้องครับในพระธรรมบทนี้ จะมีข้อคิดอะไรให้กับเรา และเราจะสามารถประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไร เรามาดูด้วยกันนะครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนอ่านแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่พี่น้องครับอ่านทุกวันคิดใคร่ครวญทุกวันทำตามทุกวันชีวิตก็ จะดีขึ้นในทุกๆวันในทุกๆทางนะครับ พระธรรมโยชูวาตั้งแต่บทที่สิบสามจนถึงบทที่สิบเก้านะครับพี่น้องครับเป็นเรื่องราวที่กล่าวถึงการแบ่งดินแดนแห่งพันธสัญญานะเมื่อพวกเขาได้ เข้าไป ยึดครองแผ่นดินที่พระเจ้าสัญญาที่จะมอบให้กับพวกเขานะครับ ก็ได้บรรยายว่าพวกเขาได้แบ่ง ดินแดนนี้นะ ให้กับสิบสองเผ่าเนี่ยนะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับสิ่งที่เราจะเห็นก็คือ เผ่าเลวีเนี่ยไม่ได้รับดินแดนเลยนะเพราะพวกเขาทำงานรับใช้ประชาชนเท่านั้นไม่ใช่ทำงานเพื่อประโยชน์ของตัวเองนะครับแล้วก็เผ่ารูเบนเผ่ากาดแล้วก็เผ่ามนัสเสครึ่งเผ่า ได้รับดินแดนทางตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดนไปแล้วนะครับโดยโมเสสได้มอบให้กับพวกเขานะครับ อีกประการหนึ่งที่เราจะได้รู้ก็คือเผ่ายูดาห์และเผ่า พงพันธุ์ของโยเซฟเนี่ย คือเผ่า เอฟราฮิมแล้วก็มนัสเสครึ่งเผ่าได้รับดินแดนที่ยาโคบบรรพบุรุษของพวกเขาสัญญาไว้เมื่อปีเมื่อ สี่ร้อยห้าสิบ ปีก่อนนะครับในพระธรรมปฐมกาลนะ ส่วนเผ่าที่เหลือเนี่ยแบ่งดินแดนที่เหลือโดยใช้การทอดสลัก นะครับประเภทดินแดนที่แต่ละเผ่าจะได้รับนั้นก็เป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่าเป็นไปตามคำอวยพรของยาโคบนะครับ ที่อวยพรให้บุตรของเขาทั้งหลาย นะ ได้ได้พระพรนะครับแล้วก็ตามคำอวยพรของโมเสสนะครับที่ อธิษฐานอวยพรสิบสองเผ่านะในพระธรรม เฉลยธรรมบัญญัติบทที่สามสิบสามนะครับ นะคำอวยพรของทั้งสองเป็นคำพยากรณ์นะแม้ว่า โยชูวาเนี่ยจะทอดสลักหรือจะฉับฉลักเพื่อกำหนดดินแดนก็ตามนะแต่ ฉลากที่จับนั้นก็เป็นไปตามที่ยาโคบแล้วก็โมเสสเนี่ยพยากรณ์ไว้นะครับเราจะอ่านด้วยกันนะข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เจ็ดนะครับแผ่นดินคานาอันส่วนที่โอ้ก็ยังมีพื้นที่ที่ยังไม่ได้ ยึดครองนะก็มีอยู่ด้วยนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับเมื่อโยชูวาชราลงมีอายุมากแล้ว พระยาเวห์ตรัสกับท่านว่า เจ้าชราลงมีอายุมากแล้วแต่แผ่นดินที่จะต้องยึดครองนั้นยังมีอีกมาก ต่อไปนี้เป็นแผ่นดินที่ยังเหลืออยู่ คือท้องถิ่นฟิลิสเตียทั้งหมดและท้องถิ่นของ คนเกซูทั้งหมด ตั้งแต่ลำน้ำชิโหซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกของอียิปต์เหนือขึ้นไปถึงเขตแดนเอโดรนนับกันว่าเป็นของคนคานาอัน เจ้านายของชาวฟิลิสเตียมีห้าคน เป็นชาวกาซา ชาวอัชโดด ชาวอัชเคโลน ชาวกัต และชาวเอโครน รวมทั้งชาวอัฟวิมด้วย ทางทิศใต้คือแผ่นดินทั้งหมดของคนคานาอันและเขตเมอารา ซึ่งเป็นของชาวไซดอน ถึงเมืองอาเฟก ถึงเขตแดนของคนอาโมไรต์ และแผ่นดินของชาวเกบาลและเลบานอนทั้งหมด ไป ไปทางตะวันออกจาก บาอันกาด ที่อยู่เชิงภูเขาเฮอร์โมน ถึงทางเข้าเมืองฮามัต ชาวแดนเทือกเขาทั้งหมดจากเลบานอนจนถึงมิสเรโฟตมาอิม คือคนไซดอนทั้งหมด เราเองจะขับไล่พวกเขาออกไปให้พ้นหน้าประชาชนอิสราเอลเพียงแต่เจ้าจงแบ่งดินแดนนั้นให้อิสราเอลเป็นมรดกดังที่เราบัญชาเจ้าไว้ บัดนี้จงแบ่งแผ่นดินนี้ให้เป็นมรดกแก่คนเก้าเผ่ารวมกับคนมนัสเสครึ่งเผ่าด้วยพี่น้องครับ ตอนนี้ก็โยชูวา อายุมากแล้วนะ ก็คาดว่าน่าจะ ประมาณ แปดสิบห้าถึงหนึ่งร้อย ปีนะ ถึงกระนั้นพระเจ้าก็ยังมอบหมายงานให้กับเขาทำนะครับพี่น้องครับ อายุไม่สำคัญนะ งานของพระเจ้าที่พระเจ้าให้เรารับใช้พระองค์นั้น ไม่มีการเกษียณ นะรับใช้พระเจ้าตลอดชีพ รับใช้พระเจ้า ตลอดเวลาเมื่อไหร่ก็ตามที่พระองค์ทรงประสงค์ที่จะใช้ชีวิตเราอย่าให้อายุเป็นข้ออ้างที่จะทำให้เราไม่สามารถรับใช้พระเจ้าได้นะครับอายุน้อยก็รับใช้พระเจ้าได้อายุมากก็รับใช้พระเจ้าได้เอเมนไหมครับนะอายุไม่สำคัญอายุไม่เป็น เงื่อนไขที่จะไม่สามารถที่จะรับใช้พระเจ้าได้ เอเมนดังนั้นไม่ว่าจะเป็นหนุ่มสาวไม่ว่าจะเป็นคนอายุมากพระเจ้าตรัสว่า นะ พระองค์ทรงใช้ พวกเราได้ทุกคนนะครับโยชูวาก็รับใช้พระเจ้าตั้งแต่หนุ่มๆ จนถึงอายุมากก็ยังรับใช้อยู่ นะ ขอพระเจ้านำเรานะคริสตจักรของพระเจ้าควรจะมีคนอายุน้อยอายุมากเนี่ยรับใช้ร่วมกัน สนับสนุนกันแล้วก็เสริมกำลังเรี่ยวแรงให้แก่กันและกันนะครับ จะไม่ให้โอ้คนมีมีอายุเท่านั้นแล้วเด็กๆห้ามรับใช้พระเจ้าห้ามมายุ่งห้ามมาเกี่ยวไม่ได้นะเด็กก็สามารถที่จะรับใช้พระเจ้าใน รูปแบบของเขา นะแล้วก็ คนที่เป็นผู้สูงวัย เป็นผู้สูงอายุก็สามารถที่จะรับใช้พระเจ้าในรูปแบบของพวกเขาอีกรูปแบบหนึ่งแต่ไม่ว่าจะ เป็นคนอายุมากอายุน้อยเราสามารถที่จะเป็นทีมเวิร์กเป็น ผู้เสริม กองทัพเข้ามาร่วมกันฉะนั้นทำให้งานที่ ที่มีมากเนี่ยนะจะมีคนเพียงพอในการที่จะรับใช้พระเจ้านะครับ ในการเพียงพอที่จะทำ ราชกิจของพระองค์ แล้วก็ งานที่พระเจ้ามอบหมายให้กับโยชูวา เขายังไม่สามารถที่จะยึดแผ่นดินทั้งหมดได้ยังมีส่วนที่เหลืออยู่ยังมีส่วนที่ยึดไม่ได้อยู่เนี่ยเยอะเยอะมากนะครับ นะครับในเรื่องนี้ทำให้เราคิดถึงว่า งานที่เราทำเนี่ยเราก็ทำเต็มที่ของเรา มากไปกว่าที่เราทำได้ก็คือพระหัตถ์ของพระเจ้าคือคนรุ่นต่อไปที่พระเจ้าจะใช้คน อื่นๆที่พระเจ้าจะนำให้เขาทำนะในส่วนของเราเราก็ทำเต็มที่เท่าที่เราสามารถทำได้มากไปกว่านั้นก็เป็นวิธีการของพระองค์เป็นยุทธศาสตร์ของพระองค์ เราก็ทำในส่วนของเราอย่างเต็มที่แค่นั้นเองนะครับเราไม่อาจที่จะทำว่าโอ้จะต้องทำให้สำเร็จด้วยตัวของเราทั้งหมดฉันจะต้องทำให้เกลี้ยงให้หมดเลยนะถ้าไม่มีฉันก็งานนี้ไม่สำเร็จไม่ได้นะ พี่น้องครับ ขอพระเจ้านำเรานะเรามีมือสองมือเรามี ตัวคนเดียวนะเราก็ทำในสิ่งที่พระเจ้ามอบหมายให้กับเรา นะครับ ที่พระเจ้าให้เราทำเราทำอย่างดีที่สุดเอเมน เราจะอ่านกันต่อนะข้อที่แปดถึงข้อที่สิบสี่เนี่ยเป็นดินแดนฟากตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดนนะครับ ข้อที่แปดส่วนมนัสเสอีกครึ่งเผ่าเผ่ารูเบนและเผ่ากาดได้รับส่วนมรดกของพวกเขา ซึ่งโมเสสได้มอบให้ทางฟากตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดน ส่วนที่โมเสสผู้รับใช้ของพระยาเวห์มอบให้เขาคือจากอาโรเออร์ซึ่งอยู่ริมลุ่มน้ำอาโนนกับเมืองที่อยู่กลางลุ่มน้ำนี้และที่ราบสูงเมเดบา ทั้งหมดจนถึงดีโบน และเมืองทั้งสิ้นของซีโหนกษัตริย์คนอาโมไรต์ผู้ซึ่งครอบครองอยู่ในเอสโบนไกลออกไปจนถึงเขตแดนคนอัมโมน กับเขต กิเลอาด และ ท้องถิ่นของคนเกชูกับคน อามาอาคา และภูเขาเฮอร์โมนทั้งหมด ทั่วทั้งบาชาน จนถึงสาเลคา ตลอดราชอาณาจักรของโอกในบาชานผู้ครอบครองอยู่ในอัฏฐารสและใน เอเดรอีท่านเป็น พวก เรฟาอิมผู้เดียวที่เหลืออยู่โมเสสรบชนะพวกเขาและได้ขับไล่ออกไปแต่ประชาชนอิสราเอลไม่ได้ขับไล่คนเกซูหรือคนอานาขออภัยคนอาคาออกไปชาวเกซูกับชาว มาคาจึงยังอาศัยอยู่ท่ามกลางอิสราเอลจนทุกวันนี้ เฉพาะเผ่าเลวีเผ่าเดียวที่โมเสสไม่ได้มอบมรดกให้เครื่องบูชาด้วยไฟที่ถวายแด่พระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอลเป็นมรดกของเขาดังที่พระองค์ตรัสไว้แก่เขาแล้วพี่น้องครับที่สิบสี่ข้อที่เราเห็นถึง สิ่งที่พระเจ้าได้มอบหมายแล้วก็ได้ให้พวกเขาได้ดินแดนที่เข้ามาครอบครองนะครับในข้อที่สามเนี่ย บอกถึงเหตุผลประการหนึ่งที่ชาวอิสราเอลเผชิญกับปัญหามากมายขณะที่พวกเขาลงหลักปักฐานในดินแดนนี้ก็คือพวกเขาไม่ได้ยึดครองดินแดนทั้งหมดแล้วก็ไม่ได้ขับไล่คนในดินแดนนี้ออกไปจนหมดนะครับชาวต่างชาติที่เหลืออยู่ในคานาอันเป็นเหมือนมะเร็งร้ายที่สร้างปัญหาให้กับชาวอิสราเอลไม่รู้จบเหมือนกับที่พระธรรมผู้วินิจฉัยบันทึกไว้เช่นเดียวกับที่ชาวอิสราเอล ล้มเหลวในการกำจัดความบาปออกไปจากแผ่นดินอย่างถาวรนะครับพี่น้องครับผู้เชื่อในปัจจุบันเราซึ่งใน อยู่ในพันธสัญญาใหม่นะครับ ก็ เผชิญกับปัญหานี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันถ้าเราไม่กำจัดเอาบาปออกไปจากชีวิตของเราทั้งหมด ความผิดความบาปเหล่านั้นก็จะเป็นเหมือน เอ่อ ความบาปที่รบกวนชีวิตของเราทำให้ชีวิตของเราเนี่ยล้มลงนะครับ ก็จะ ได้รับผลร้ายเหมือนกับชนชาติอิสราเอลนะครับ พี่น้องครับเราจะต้องทดสอบตัวของเราเราจะต้องอ่านพระคำของพระองค์แล้วก็จะต้องเอาพระคำของพระองค์เนี่ยเป็นบรรทัดฐานในการดำเนินชีวิตอะไรที่เป็นบาปเราจะต้องจัดการให้สิ้นไป อะไรที่เป็นตัวล่อลวงเราก็จะต้องเอาชนะให้ได้ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องเชื่อฟังแล้วก็ทำตามนะครับเราจะไม่ให้ บาปเล็กๆน้อยๆนะครับแม้แต่เพียงความรู้สึกขัดเคืองอะไรกันล่อหองและแหงดอกอะไรกันในครอบครัวในคริสตจักรหรือในองค์กรหน่วยงานก็ไม่สามารถที่จะปล่อยให้มัน มีอยู่ในชีวิตของเราได้เพราะว่าบาปเหล่านี้จะเป็นตัวรบกวนแล้วก็ทำให้เราไม่สามารถที่จะทะลุทะลวงหรือไม่สามารถที่จะมีชัยชนะเบ็ดเสร็จได้นะครับ อ่านกันต่อนะครับข้อที่สิบห้าถึงยี่สิบสามนะครับดินแดนของเผ่ารูเบนนะ และโมเสสได้มอบส่วนมรดกให้แก่เผ่ารูเบนตามตระกูลของพวกเขาดังนั้นเขตแดนของพวกเขาจึงตั้งแต่ อาโรเออร์ ซึ่งอยู่ริมลุ่มน้ำอาโนนกับเมืองซึ่งอยู่กลางลุ่มน้ำนั้นและที่ราบสูงทั้งหมดข้าง เบเดบา รวมทั้งเมืองเอชโบนกับเมือง ขึ้นทั้งสิ้นซึ่งอยู่บนที่ราบนั้นคือตีโบนและ บาโมดอาบาอาบาอันและเบตบาอันเมโอน กับยาฮัสและเคเดโมดและเมฟาอาต และคีรียาทาอิม และ สิบมาสิบมาและเซเรตชาระซาหาซึ่งอยู่บนเนินเขาในลุ่มน้ำนั้นกับ เบตเปโอ และที่ลาดภูเขาปิสกาและเมืองเบตเยซิโมด คือเมืองทั้งสิ้นซึ่งอยู่บนที่ราบสูงราชอาณาจักรทั้งหมดของสิโหนกษัตริย์คนอโมไรต์ผู้ทรงครองราชย์อยู่ในเอชโบนซึ่งโมเสสได้ทำให้พ่ายแพ้พร้อมกับพวกผู้นำของชาวมีเดียคือ เอวีเรเคมสูเฮอและเรบาเป็นเจ้านายซึ่งขึ้นแก่กษัตริย์สิโหนที่อาศัยอยู่ในแผ่นดินนั้นอันหนึ่งประชาชนอิสราเอลได้ฆ่า บาลาอัมบุตรเปโอ ผู้เป็นคนทำนายเสียด้วยดาบพร้อมกับคนอื่นที่เขาได้ฆ่านั้น อาณาเขตของคนรูเบน มีแม่น้ำจอร์แดนเป็นพรมแดนนี่เป็นพรมเป็นเป็นมรดกของคนรูเบนตามตระกูลรวมทั้งเมืองต่างๆกับหมู่บ้านโดยรอบเมืองนั้นด้วย พี่น้องครับนี่คือ ดินแดนที่เผ่าหนึ่งนะคือรูเบนได้รับ กับลักษณะของผู้ก่อตั้ง เผ่านั้นคือซึ่งเชื่อมโยงกันนะครับที่น่าสนใจ เป็น แผ่นดินที่ พระเจ้าให้พวกเขาเข้าไปยึดครองเนาะการเชื่อมโยงกัน นะที่น่าสนใจเช่นโยเซฟเนี่ยเป็นคนที่รักพระเจ้าเนาะพงศ์พันธุ์ของเขาก็คือเอบราฮิมและมนัสเส ได้รับดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดในคานาอัน ยูดาห์นะเสนอตัวเองแลกกับความปลอดภัยของเบนยามิน เผ่ายูดาห์จึงได้รับดินแดนผืนใหญ่ที่สุดซึ่ง ต่อมา กลายเป็นอาณาจักรใต้นะปกครองโดยราชวงศ์ของดาวิดนะรูเบนซึ่ง ไปหลับหลับนอนกับภรรยาคนหนึ่งของบิดาได้ดินแดนที่เป็นทะเลทรายตามที่บรรยายในตอนนี้นะพี่น้องครับ นะ พื้นที่เผ่ารูเบนเนี่ยจะเป็นพื้นที่ทะเลทราย นะคือเผชิญครับความยากลำบากในการ อยู่ในพื้นแผ่นดินที่ไม่มีความชุ่มชื้นนะครับ พี่น้องครับถ้าเรามี ความผิดความบาปบางสิ่งบางอย่าง สิ่งที่จะได้รับผลมันก็จะต้อง ก็ต้องต้องรับผลตรงนั้นนะครับนี่คือความจริงที่พระเจ้าเปิดเผยให้กับเราฉะนั้นเราจะไม่ให้สิ่งหนึ่งสิ่งใด ที่เป็นความบาปเนี่ยเข้ามาล่อลวงจนเราล้มลงถึงแม้ว่าเราจะเราจะกลับใจทิ้งบาปเราไม่ทำเลยนะแต่ว่ามันจะมีผลที่ติดตามมาอยู่นั่นคือสิ่งที่เราจะต้องรับในปัจจุบันนะครับ เรามาอ่านกันต่อนะครับข้อที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด นะครับ ดินแดนของเผ่ากาด โมเสสได้มอบมรดกให้แก่คนเผ่ากาดตามตระกูลของเขาด้วยอาณาเขตของเขาคือยาเซอร์และเมืองทั้งหมดของกิเลอาดและครึ่งหนึ่งของแผ่นดินคนอัมโมน ถึงอาโรเออร์ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันออกของเมืองรับบาตั้งแต่เมืองเอสโวนจนถึงเมืองรามัสมิสเป และ เบโทนิมและตั้งแต่มาหาอิมจนถึงเขตแดนเดบี และในหุบเขามีเมืองเบตฮารัม เบตนิมรา สุคต และสาโฟนราชอาณาจักรส่วนที่เหลือของซีโหนกษัตริย์แห่งเฮสโบน มีแม่น้ำจอร์แดนเป็นพรมแดนจนจดทะเลคิดเนเรต ตอนปลายล่าง ด้านตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดนนี่เป็นมรดกของคนเผ่ากาดตามตระกูลของเขารวมทั้งเมืองต่างๆกับหมู่บ้านโดยรอบเมืองนั้นด้วยนะครับคนเผ่ากาดก็ เป็นเผ่าหนึ่งนะที่ได้รับ ดินแดนใน ด้านตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดนนะครับก็เป็นดินแดนที่โมเสสได้ให้กับพวกเขาแต่ก่อนที่จะได้ดินแดนตรงนี้เขาก็จะต้องไปร่วม สู้กับ เผ่าอื่นๆที่ยังไม่ได้ดินแดนนะครับ แล้วเมื่อต่อสู้จนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทุกเผ่าได้รับการแบ่งสรรปันส่วนได้ดินแดนเป็นที่เรียบร้อยแล้วการก็กลับมายังแผ่นดินที่ได้รับ นะเป็นมรดกนะครับ เรามาอ่านกันต่อนะครับใน ข้อที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสามนะครับดินแดนของมนัสเสอีกครึ่งเผ่านะครับด้านที่ตะวันด้านตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดนนะครับข้อที่ยี่สิบเก้าอันหนึ่งโมเสสได้มอบมรดกให้แก่คนมนัสเสครึ่งเผ่า เป็นส่วนแบ่งแก่คนมนัสเสครึ่งเผ่าตามตระกูลของเขา อาณาเขตของเขาทั้งหลายเริ่มตั้งแต่มาหา นาอิมตลอดบาชานทั้งสิ้นคือราชอาณาจักรทั้งสิ้นของโอกกษัตริย์แห่งบาชานและเมืองทั้งหมดของยาอีมีหกสิบเมืองด้วยกัน อยู่ในบาชาน และกิเลอาดครึ่งหนึ่งและเมืองอัสทารสกับเมือง เอเดรอีเมืองต่างๆของราชอาณาจักรโอกในบาชาน เมืองเหล่านี้เป็นส่วนแบ่งของเชื้อสายมาคีบุตรมนัสเส และขอไปเป็นของครึ่งหนึ่งของเชื้อสายมาคีตามตระกูลของเขานี่คือส่วนมรดกที่ซึ่งโมเสสได้จัดสรรณที่ราบโมอับฟากแม่น้ำจอร์แดนข้างโน้นทางทิศตะวันออกของเมืองเยริโคแต่โมเสสไม่ได้มอบมรดกให้คนเผ่าเลวีพระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอลทรงเป็นมรดกของพวกเขาดังที่พระองค์ทรงตรัสไว้แก่เขานะครับนี่คือ ส่วนที่ได้ ครอบครองแผ่นดิน ไปแล้วนะครับ มีมีการครอบครองแล้ว ก็คือสามเผ่าครึ่งที่อยู่ภาค ด้านตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดนนะครับ พวกเขาทั้งหมดจะต้องเข้าไปร่วม ในการ ต่อสู้เพื่อที่จะได้ยึดครองแผ่นดินคานาอันทั้งหมดนะก่อนที่พวกเขาจะกลับมา อย่างแผ่นดินที่เป็นมรดกนะครับพี่น้องครับมาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้า คุณได้บทเรียนอะไรจากพระธรรมบทนี้ หลายครั้งเมื่อเราอ่านพระธรรมของพระเจ้าเราอ่านเสร็จแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะอะไรคือบทเรียนที่ พระองค์เปิดเผยพระองค์สอนพระองค์ทรง ให้เราได้เรียนรู้พี่น้องครับทุกครั้งที่เราอ่านพระธรรมของพระเจ้าสิ่งที่เราจะต้องถามก็คือว่าพระธรรมบทนี้มี เรื่องของ ความบาปหรือเปล่ามีเรื่องของพระสัญญาไหมมีเรื่องของมุมมองท่าทีใหม่ๆไหมมีเรื่องของคำสั่งไหมมีเรื่องของแบบอย่างไหม สิ่งเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่จะ เป็นแนวหรือให้เราได้ บทเรียนจากพระธรรมของพระเจ้านะครับ ผมเมื่อผมอ่านพระธรรมของพระเจ้าบทนี้แล้วผมก็อธิษฐานขอพระเจ้าทรงเปิดเผยแล้วก็ให้บทเรียนนะก็ได้เห็นถึงรางวัลที่พวกเขาได้รับเมื่อพวกเขาไม่ยอมแพ้เมื่อเขาได้ต่อสู้แล้วก็เชื่อฟังพระเจ้าอย่างสุดๆนะครับเจอกับปัญหาเจอกับสารพัดที่เข้ามาต่อสู้เข้ามาโจมตีเข้ามาขัดขวางสารพัดแต่พวกเขาไม่ยอมแพ้พี่น้องครับเมื่อไม่มีการยอมแพ้ในที่สุดมันก็จะมีชัยชนะ เมื่อไม่ยอมที่จะหยุดไม่ยอมล้มเลิกพี่น้องครับเราก็จะไปถึงเป้าหมายสักวันหนึ่ง ไม่ว่าเราจะเผชิญกับอะไรในเวลานี้พี่น้องครับอย่าหยุดอย่าล้มเลิกขอให้ก้าวเดินต่อไป นะครับถ้าเรา ไม่ยอมแพ้ ศัตรูของเราก็ยังไม่ชนะ ถ้าเราไม่ยอมหยุด เส้นทางเป้าหมายที่เราจะก้าวไปนั้นมันก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆมันจะถึงเส้นชัยวันใดก็วันหนึ่งมันคือรางวัลที่ ถูกจัดเตรียมไว้ให้กับเราวันนี้เรากำลังคิดที่จะ ล้มเลิกเรากำลังคิดที่จะยอมแพ้หรือเปล่าพระธรรมของพระเจ้าบอกกับเราว่า พระองค์ทรงจัดเตรียม สิ่งดีให้กับเราพระองค์ทรง ให้พระสัญญาของพระองค์กับเราพระองค์ทรงสัตย์ซื่อเมื่อเรายืนหยัดแล้วก็ทำในส่วนของเราอย่างเต็มที่พระองค์ทรงตรัสว่าจงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด ทุกที่ทุกแห่งที่ เจ้าก้าวเดินลงไปพระองค์จะประทานสถานที่แห่งนั้นให้กับ ให้กับเรา ชนชาติอิสราเอลเขาก็เข้มแข็งเขาก็กล้าหาญเขาก็ก้าวเดินไปถึงแม้อาจจะมีผิดมีพลาดบ้างอาจจะมี ไขว้เขวบ้างนะสับสนบ้างนะ ว่าถูกล่อลวงถูกหลอกบ้าง แต่เขาไม่ล้มเลิกเขาไม่ยอมหยุดแต่เขาสะเขาก้าวไปเขาสู้เขาแล้วก็ ทำอย่างเต็มที่ในที่สุดก็ได้ รับชัยชนะพี่น้องครับการที่เราไม่ยอมแพ้ ชัยชนะ ก็จะเป็นของเราและเราก็จะเห็นรางวัลแห่งชัยชนะนั้น ในวันนี้มีอะไรบ้างที่ เรา ได้รับพระสัญญาของพระเจ้าเราได้เห็นถึงการจัดเตรียมของพระองค์ที่พระองค์ทรงสัญญาไว้แล้วว่าพระองค์จะประทานสิ่ง ที่เป็นปัจจัยในการใช้ชีวิตของเราหรือในชีวิตในแต่ละด้านที่พระเจ้า จัดเตรียมให้กับเราพี่น้องครับตอนนี้เราจะ ยังไม่ได้รางวัลเหล่านั้นเราจะยังไม่ได้ไปถึงเป้าหมายเหล่านั้น ก็จะยอมแพ้ในก้าวเดินต่อไปนะครับ จะได้รางวัลมาครองได้อย่างไรพี่น้องครับ ตอนนี้รางวัลที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้กับเรา เป้าหมายความสำเร็จที่พระเจ้าจัดเตรียมให้กับเราเราจะได้ ได้อย่างไร เรามองไปถึง การครอบครองของพระเยซูราชอาณาจักรของพระองค์ เรามองไปถึงคริสตจักรที่เกิดผลเรามองมองไปถึง การนำคนที่อยู่ภายใต้การยึดครองของความมืดเนี่ยมาสู่การ ครอบครองของพระเยซูคริสต์พี่น้องครับรางวัลเหล่านั้นเราจะ มาครอบครองได้อย่างไรเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายแต่เป็นเรื่องที่เป็นไปได้ถ้าเราไม่หยุดเราไม่ยอมแพ้ในการที่จะเป็นพยานแล้วก็ประกาศเรื่องราวของพระองค์ วันหนึ่งเราจะได้รับรางวัลนั้น พี่น้องครับในส่วนตัวของเราในชีวิตของเราก็เช่นเดียวกัน ในเวลานี้เพื่อนของคุณนะพี่น้องคนในบ้านในครอบครัว เขายังไม่ได้มาอยู่ในการครอบครองของพระเยซู วันหนึ่งท่านจะได้ เห็นพวกเขาได้มาอยู่ในการครอบครองนั่นคือรางวัลแห่งความชื่นชมยินดีที่ เรา ไม่ยอมแพ้ในการที่จะ ประกาศเป็นพยานเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ให้กับพวกเขา จะหนุนใจคนรอบข้างให้ยืนหยัดอดทนต่อสู้จนได้ชัยชนะได้อย่างไรพี่น้องครับ มีพี่น้องคริสเตียนผู้เชื่อจำนวนไม่น้อยนะพยายามที่จะ ต่อสู้แต่พวกเขาก็ ยัง ไม่ได้ไปถึงชัยชนะ ยังมี ล้มลุกคลุกคลานอยู่นะเราจะหนุนใจ เพื่อนพี่น้องของเราเหล่านั้นด้วยการยืนหยัดแล้วก็ ไม่ยอมหยุด การที่เรายืนหยัดอดทนแล้วก็ต่อสู้ต่อไปก็จะเป็นที่หนุนใจให้กับพี่น้องผู้เชื่อหลายๆคนเนี่ยก้าวเดินต่อไปในการประกาศในการเป็นพยานในการทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เป็นพระประสงค์ของพระเจ้า และคนรอบข้างที่อยู่ในสายสัมพันธ์อยู่ในครอบครัวอยู่ในเครือญาติของเราที่ยังไม่ได้มารู้จักกับพระเยซูพวกเขาพ่ายแพ้ต่อ อำนาจของอบายมุขยาเสพติดการพนันพ่ายแพ้ต่อ ปัญหาอุปสรรคพ่ายแพ้ต่อ สิ่งล่อลวงทั้งหลายที่เข้าโจมตีชีวิตของเขาชีวิตของพวกเขาก็ล้มลุกคลุกคลานแล้วก็วนเวียนอยู่ใน ความทุกข์เดิมๆปัญหาเดิมๆพวกเขาต้องการที่จะ มีชัยชนะแล้วก็ได้รับรางวัลแห่งความสำเร็จเหล่านั้น พี่น้องครับชีวิตของเราจะเป็นที่หนุนจิตชูใจแล้วก็เป็นพยานว่าพระเยซูช่วยเราแล้วก็พระเยซูนำเรา ให้มีชัยชนะเราสามารถที่จะยืนหยัดอดทนได้โดยพระองค์ทรงเสริมกำลังให้กับพวกเรา ชีวิตที่เป็นแบบนี้ก็จะเป็นชีวิตที่ทำให้คน ที่อยู่รอบข้างเรานั้นได้ เปิดใจมาฟังเรื่องราวของพระเยซูเปิดใจเข้ามา หาพระองค์ต้อนรับพระองค์เชื่อในพระองค์และวันหนึ่งเขาก็จะ ได้ชัยชนะแล้วก็จะได้รางวัลที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้กับพวกเขา เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกันนะครับ อะไรคือข้อคิดอะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังแล้วก็ทำตาม ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระองค์ในวันนี้เราขอบพระคุณพระองค์สำหรับ ชัยชนะแล้วก็รางวัลที่พระองค์ทรงประทานให้กับพวกเขาในการเข้าครอบครอง ดินแดนต่างๆที่พระองค์ทรงสัญญาไว้แล้ว ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเราปรารถนาที่จะเห็น รางวัลที่พระองค์จัดเตรียมให้กับพวกเราด้วยเช่นเดียวกันพระองค์เจ้าข้าเราขอพึ่งพระองค์เราไม่สามารถที่จะเป็นคนยืนหยัดอดทนได้ด้วยกำลังอันจำกัดของความเป็นมนุษย์เราขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเสริมเรี่ยวแรงกำลังให้กับพวกเราทุกคนในการเผชิญกับการต่อสู้การล่อลวงการโจมตีขอให้เรามีชัยชนะในทุกสงครามและเราขอพระองค์ทรงนำเราจนกว่าเราจะได้รางวัลแห่งชัยชนะนั้นพระองค์เจ้าข้าอธิษฐานต่อพระองค์ร่วมกันในพระนามพระมหาเยซูคริสต์เจ้าเอเมนขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับ พวกเราทุกคนนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
วิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป